Welcome to Sky Plants. Wow! Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ EP นี้นะคะเราจะมาบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับการวางน้อง Pink Princess ของเราเนี่ย เจ้าหญิงสีชมพูว่าเราควรที่จะวางน้องตรงไหนดีนะคะอย่างแบบนี้นะคะ บางคนถามว่าวางไว้แดดประมาณไหนดี แดดเมืองไทยอะค่ะ มันแบบร้อนมาก ร้อนเกิน <laughs> ที่ต้นไม้จะรับได้ แล้วอีกอย่างเขาเป็นใบแบบมีสีแบบสีชมพูสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ เขาค่อนข้างที่จะแบบบอบบางกว่าไม้เขียว เพราะฉะนั้นถ้าเอาเขาวางไว้ตรงแสงเข้าตรงกระจกอะไรเงี้ย ตรงนั้นคือจะยิ่งร้อนมากเลยนะคะ เขาต้องการแสงไม่ได้แบบต้องการแดดมากแบบนั้นนะคะ แดดเมืองไทยมันร้อนเกินไป ถ้าแดดช่วงเช้าก็ได้ค่ะ อาจจะไม่เกินแบบ8โมง9โมงแค่นั้น แล้วก็เอาเขามาหลบในที่ร่ม อย่างแบบอย่างเงี้ยค่ะ กลางประมาณแบบโดนแดดโดนแสงแค่ประมาณ 20% กำลังพอดี หรือคุณจะเลี้ยงเขากับไฟเลี้ยงต้นไม้ก็ได้ ก็จะยิ่งสวยเลย สีชมพูเขาก็จะยิ่งชัดขึ้นนะคะ ถ้าเขาอยู่แบบคุมแสงได้อะ สีเขาจะสวย บางคนจะมีคำถามว่าเราจะต้องวางน้องไว้บริเวณไหนของบ้านดี วางไว้ในห้องแอร์ได้ไหม อะไรอย่างนี้นะคะ น้องสามารถอยู่ในห้องแอร์ได้นะคะ แต่ว่าห้องแอร์มันก็จะแบบ แอร์มันก็จะดึงความชื้นจากต้นไม้ไปค่อนข้างที่จะเร็ว เราอาจจะแบบลดน้ำบ่อยเขาลดอาจจะให้น้ำเขาบ่อยมากขึ้น ค่ะ ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ ว่าแดดเนี่ยประมาณใกล้เที่ยงแล้ว ถ้าอยู่แบบเนี้ยไม่รอดนะจ๊ะ อยู่ไม่ได้นะคะน้อง แบบนี้คือไม่ได้เลยนะคะ แต่ที่เห็นอยู่ในคลิปตอนนี้คือเขาแบบเป็นไม้เขียวแล้วพวกนี้พลูด่าง ถ้าอยากเลี้ยงไม้ที่แบบว่าด่างๆ เดี๋ยวเราให้ดู แล้วแบบทนๆนี่เลย พลูด่าง อยู่แดดได้นะจ๊ะ อาจจะไหม้บ้างหรืออะไรบ้าง แต่ก็เนอะ ราคาเขาไม่แพงแล้วเขาสวยอ่ะ นี่คือพลูราชินีหินอ่อนนะคะ สวยมาก นี่พลูทอง สวยมากๆนะคะ เนี่ยถ้าอยากเลี้ยงไม้ที่แบบไม่แพงและสวยแนะนำเลยพลูด่าง ยังเป็นไม้ที่แบบอยู่ยังสวยอยู่นะทุกวันนี้ แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ ยิ่งใบใหญ่ยิ่งราคาสูงนะ อะค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ แบบนี้ แบบที่อยู่ประมาณตรงนี้ค่ะ นี่คือแบบ แสงดีคือแสงเข้ามาทางด้านข้างนะคะ ซ้ายกับขวาไม่ได้เข้ามาตรงๆจากด้านบนแบบนี้นะคะ อันเนี้ยถือว่าดี แต่ถ้าไปทางนี้เนอะ อย่างเงี้ยนะคะ นี่ ไว้ตรงนั้น เห็นปะ เห็นปะอย่างเงี้ย อันนี้คือแดดเข้าแบบ ทั้งรอบเลย อันนั้นน่ะตาย แต่ถ้าเนี่ย แดดเข้าจากด้านข้าง ซ้ายขวา อันเนี้ยโอเค น้องอยู่ได้ หลักการแค่นี้เลยค่ะ แล้วขอให้แบบอากาศถ่ายเท แค่นั้นเอง โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดู หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับทุกคนนะคะ แล้วก็มือใหม่เนอะ ลองผิดลองถูกกันไป อะไรที่ ทำมาแล้วไม่ work ไม่โอเค เราก็จะมาบอกอันไหนที่เราคิดว่ามัน work มันโอเค สำหรับมือใหม่เข้าใจง่ายๆ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรนะคะ คือฟังเขามาด้วย เอามาลองตัวเองด้วย อย่างทุกๆคน ถ้าฟังเรา ฟังคลิปของเรานะ channel ของเราแล้วเนี่ย ถ้า ลองเอาไปปรับใช้ดูว่ามันจะสะดวก มันจะแบบจบที่ตรงไหน เพราะแต่ละคนมี สถานที่แต่ละสถานที่มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ต้องมาดูว่า อันไหนที่มันเข้ากับบ้านเรามากที่สุด ตอบโจทย์ กับไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากที่สุด โอเคค่ะ พบกัน EP หน้านะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ